สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวหมู่เกาะเชจูนะคะ อยู่ทางตอนใต้ของประเทศเกาหลีใต้ค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เรือไปยังเกาะติดชายทะเลญี่ปุ่นฝั่งเจจูค่ะ ลงเรือดำน้ำดูปะการังนะคะ มาเที่ยวเกาะเชจูในฤดูใบไม้ผลินะคะ ช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมอย่างที่บอกมาเมื่อกี้นะคะ ในแต่ละฤดูกิจกรรมก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ที่เกาะนี้ค่ะ ถ้าเจอวันมีแดดนะคะ คงสวยกว่านี้แน่ๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะท่องเที่ยวที่ไหนนะคะ เป็นธรรมดาค่ะ เดินกินลมชมวิวค่ะ ก่อนเดินขึ้นเขาตรงนี้นะคะ อย่าลืมแวะทานปลาราดพริกนะคะ คาลชีโชริมนะคะ ขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ ราคาโหดนะคะ จำได้ว่าอร่อยกว่าที่อื่นค่ะ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะคะ เลือกที่ตัวเองชอบดีกว่าค่ะ ขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยวนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ